ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผม ในวันนี้ผมได้รีวิวสักทีนะผมสำหรับตัวใหม่ในช่องของเรานะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้รีวิวตัวใหม่มาสักเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ตั้งแต่มาจินเบตัว Ultra เลยนะครับผมหลังจากที่ได้โกเทนคูดมาก็คือไม่ได้แบบยาวๆเลยนะ Legend Festival ก็ไม่ได้ด้วยนะครับผมก็ขอความเห็นใจจากทุกคนด้วยแล้วก็ในวันนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับโกฮังและทรังสำหรับอาจารย์และลูกศิษย์ในร่างร่างนี้นะครับผมก็เป็นแท็กสวิตเปิดมาเป็นตัวแรกของเกมแล้วก็เอ้ยของเกมอะไรล่ะของปีนะครับผมของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ในส่วนของแอนิเมชันเนี่ยหลังจากที่มันได้มีเขาเรียกว่าอะไร preview มาให้ดูเนี่ยผมก็มองว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะเท่มากๆแล้วก็เป็นแอนิเมชันลงพื้นและก็เป็นแท็กสวิตตัวแรกของปี สองพันยี่สิบห้า และแอนิเมชันดีและการ์ดก็สวยด้วยนะครับผมผมมองว่ามันมันมันทำได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะให้เราอะคาดหวังไปถึงเดือนสองเดือนสามว่าอนาคตเนี่ยจะแบบว่ามีตัวละครที่เท่ๆแบบนี้แล้วก็ art art การ์ดสวยๆหรือว่าจะเป็นแอนิเมชันสวยๆมาให้เรารับชมหรือว่าสุ่มกันนั่นเองนะผมเดี๋ยวเรามาดูอาร์ซอนกันก่อนนะอาร์ซอนเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะก็ค่อนข้างที่จะออร่าจับเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าโกฮังและทรังตัวนี้นะผมเหมือน feel ขายขายทรังซูเปอร์ไซย่านะเพราะว่ามันเป็นทรังเนี่ยมันโกรธไงแล้วก็เป็นซูเปอร์ไซย่านะครับผมหลังจากที่อาจารย์ของเขาเนี่ยได้ตุยเย่ไปนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาดู skill ดีกว่านะผม skill เนี่ยผมอาจจะไม่ได้แปลทั้งหมดให้นะก็ผมอาจจะมาดูคร่าวๆให้ทุกคนนะครับผมเพราะว่าอ่าเดี๋ยวเราจะไปเน้นเล่นใน พี วี พี เลยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับโกฮังและทรังเนี่ยเอ่อที่ผมที่ผมจับจุดได้เลยก็คือ ability เนี่ยมันก็น่าจะคล้ายๆกันแล้วก็จะแชร์กันเหมือนเหมือนกันนะครับผมก็คือเดี๋ยวนะมันจะมี ability ในการที่นี่อันนี้นะครับผมก็คือเป็น ability ที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมันเรียกว่า ability succession นะ succession นะครับผมก็คือหลังจากที่เราเนี่ยพลังชีวิตเหลือศูนย์นะเราจะฟื้นคืนชีพมาด้วยอ่าตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าทรังนั่นเองนะครับผมก็คือเอาง่ายๆมันมีสองตัวใช่ไหมก็คือโกฮังกับทรังแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพลังชีวิตเหลือศูนย์ปุ๊บเราจะ succession ขึ้นมาปุ๊บก็คือเอาง่ายๆ revival แบบแบบคำศัพท์ใหม่ก็คือ succession นะครับผมขึ้นมาเป็นเจ้าทรังแต่เจ้าทรังเนี่ยอ่าตอนแรกเนี่ยทรังในร่างที่เป็นแท็กสวิตของโกฮังกับกับทรังเนี่ยจะเป็นทรังเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่า อ่าได้ skill Succession เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับผมก็จะสลับสีกันไม่ใช่สลับสีสิเป็นสีของอาจารย์นะผมเหมือนเหมือนแบบว่าได้สืบทอดพลังจากอาจารย์มานั่นเองนะผม อ่าแล้วก็ในส่วนของ skill ก่อนที่จะเกิดการ Succession ขึ้นเนี่ยผมก็อ่า skill มันก็ไม่ได้เขาเขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็น skill ปกติของตัว Tag Switch เลยนะก็เช่นการอ่าลดลด damage จากสีที่แพ้เบาลงอ่ามี unique gauge ด้วยนะครับผม unique gauge ไออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ unique gauge เวลานะครับผมพอชาร์จ unique gauge เวลาเนี่ยก็จะได้รับ buff ในในเรื่องของการต้านโค้แบบพิเศษหรือว่าทำอะไรต่างๆนานารีเอ่อรีรีอะไรต่างๆนานานะครับผมก็ประมาณนี้ นะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหลังจากที่มัน Succession ขึ้นมานะ Succession ขึ้นมาเนี่ยก็จะมี Main Ability ให้นะครับผมคล้ายๆกับ Revival ทุกอย่างเลยนะแล้วก็ในส่วนของ Main Main Ability หลังจากที่ Succession ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรีเกจหลบขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วก็จะ ทำลายการ์ดทุกใบของศัตรูด้วยนะครับผมแล้วก็จะจั่วการ์ดการ์ดฟ้านะขึ้นมือเป็นการ์ดใบถัดไปแล้วก็ฟื้นพลังชีวิตขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็ฟื้นคีขึ้นมา ห้าสิบ หน่วยแล้วก็ชาร์จ unique gauge ของเราขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ค่อนข้างที่จะดีเดี๋ยวเรามาดูในส่วนสำคัญของอันนี้ด้วยนะครับผมส่วนสำคัญอันนี้ก็คืออ่าหลังจาก Succession ขึ้นมาเนี่ยเราจะ cover การ์ดหมัดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของฝั่งที่ยังไม่เป็น Succession หรือว่ายังเป็น Tag Switch อยู่เนี่ยก็จะ cover การ์ดหมัดนะสำหรับเจ้าทรังแล้วก็ในส่วนของโกฮังเนี่ยก็จะก็จะ cover การ์ดหมัดเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือจะ cover การ์ดหมัดทั้งสามเขาเรียกว่าอะไรทั้งสามอย่างเลยเช่นเอ่อโกฮังฝั่งของโกฮังก็จะ อ่า cover การ์ดหมัดด้วยแล้วก็ในฝั่งของทรังเนี่ยก็จะ cover การ์ดหมัดทั้งคู่เลยทั้งหลัง Succession หรือว่าก่อน Succession นั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill เนี่ยมันก็น่าจะมีประมาณนี้นะก็เจ้าทรังและโกฮังตัวนี้เนี่ยก็เป็นสาย blast ด้วยแต่ว่าเป็นสาย blast ที่ผมมองว่ามัน balance มากๆเลยนะในการโจมตีการ์ดหมัดการ์ด blast เนี่ยทุกคนดูดิมัน สองแสนนะแล้วก็เดี๋ยวพอพามาดูที่ stat เต็มเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างกันมากเลยนะก็คือ สองแสนหก นะครับผมพอหลัง Succession เป็นเจ้าทรังสีฟ้าขึ้นมาเนี่ยก็ สองแสนแปด ก็มันก็ยังเป็น stat ที่ balance สำหรับ ในฝั่งของการ์ดหมัดแล้วก็การ์ด blast อยู่ดีนะครับผมก็คือ balance หมดเลยนะก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะแล้วก็มี tag ของไอ้นี่ด้วยนะทุกคนดูดูมี tag ของเบจิต้าแคนในฝั่งของโกฮังด้วยก็ค่อนข้างที่จะดีในการที่จะได้รับเซนไค buff อย่างนี้ยังไงล่ะนะครับผมก็สำหรับ เออทีมที่จะนำไปเล่นก็คงหนีไม่พ้นไฮบริดไซยานะครับผมเพราะว่า future ของผมเนี่ยไม่ได้แบบว่าหรูหราหมาเห่าอะไรขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Equip นะ Equip เนี่ยผมจะให้ใส่สาย Blast ไปรัวๆเลยนะก็คือ Equip แรกเนี่ยก็จะเป็นสาย Blast เต็มๆเลยนะสิบห้า สามรอบก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมสำหรับ Equip นี้แล้วก็ Equip ที่สองเนี่ยก็จะบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีการ์ด Blast ไปอีกนะแล้วก็มีการ์ดหมัดด้วยบวกเข้าไปเล็กน้อย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ equip สุดท้ายเนี่ยผมหาอันนี้จุดแดงไม่ได้ในการเอาเวกนะครับผมก็เลยได้มาแค่นี้แต่ว่าช่องที่สองเนี่ยผมใส่สุดไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันโจมตีสาย Blast ได้แบบดีมากๆนะครับผมเป็นพื้นฐานในการโจมตีการ์ด Blast บวกขึ้นมาอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็การ์ด Blast เนี่ยอาจจะแบบแรงเวอร์ๆเลยนะแล้วก็จะมีบวกพลังชีวิตด้วยเพราะว่าสี่ดาวของเราเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะบางได้นะครับผมแล้วก็เราเนี่ยประกบคู่ไปด้วยการเล่นของเจ้าซูเปอร์ไซย่าสามโกเทนคูที่ยังใช้งานได้ดีนะครับผมดีมากๆเลยนะสำหรับผมแล้วก็ในส่วนของ Ultimate Gohan โอเคตัวนี้ก็ยังบาบินอยู่นะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะหายหายไปเพราะว่าเจอ Beast Gohan นะก็ต้องเล่นระวังระวังนิดนึงนะครับผมสำหรับสีม่วงใน meta นี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองเจ้าโกฮังและทั้งคู่หูไม่ใช่ไม่ใช่คู่หูสิต้องเรียกว่าอะไรนะลูกศิษย์และอาจารย์นะครับผมในส่วนของเจ้าโกฮังและทางตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันใน พี วี พี Rating Match กันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันใน พี วี พี Rating Match กันเลยดีกว่าลุยมาครับทุกคนเกมแรกของเราในวันนี้นะ ก็เจอกับ เอ่อ เดี๋ยวนะ โอเคสวย Perfect Vanish สวยๆตั้งแต่เริ่มวัน และเกรดเราเต็มไวมากทุกคนดูดิ แล้วก็เราปล่อยให้เขาเคาน์เตอร์มาเลย ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะ อุ้ยใครจะไปคิด ใครจะไปคิด ใครจะไปคิด เราน่าจะทนไหวอยู่นะ ไม่ได้น่าจะแรงขนาดนั้น แต่ก็ครึ่งหลอดอยู่ แต่เรามีฮิวไง มีฮิวจาก skill โอ้โหเราปล่อยตุยเลยดีไหม จะได้ดูแบบว่าแอนิเมชันไปด้วย เอาเลย เอาเลยครับผม Succession ว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ลงพื้นได้แบบ ผม ผมบอกได้เลยนะ โอ้โห สวยจัด ฉากนี้สวยจัด เฮ้ย เมื่อกี้สวยจริง สวยครับ อ้าว ไม่ทันว่ะ แต่เราซ้อนได้ไง หลบซ้อนแล้วก็ต้านสีด้วยครับผม อุ้ย โอเค โดดไหมนะ เอาเอาเขาไม่มีเกณฑ์หลบแล้วหรอ เอ้ยต้องมีสิเอ้ยผมว่า เบอร์เบอร์อองอองเล่นดึกๆเพราะว่า เพิ่งได้เพิ่งได้ ตัวมาวันวันนี้วันที่อัดคือวันอังคารทุกคนแล้ววันพุธปิดเซิร์ฟแล้วโอ้โหและโดนครับการ์ดเขียวนะครับ โอ้โหเต็มระบบเลยโดนการ์ดเขียวแบบนี้เอาอะไรไป เอาอะไรไปหลบทุกคนขออภัยด้วยเป็นภูมิแพ้นะทุกคนผมเนี่ยเป็นภูมิแพ้มานานมากแต่ว่า มันไม่มีทางหายแน่นอนนะผมแบบนี้เพราะว่าเป็นตลอดมาครับอุ้ยบลัสไปเดียว ผมบอกเลยว่าได้เล่นนะแต่หมดแล้วนะเคาน์เตอร์อะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขากล้ากดกันด้วยหรอระยะอย่างเงี้ยเขาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ Legend เดี๋ยวนี้ Legend มันเปลี่ยนไปแล้วหรอ Legend อะ คนเขากล้ากดกันอย่างนี้เลยเหรอผมงงมากอะ มันจะอะไรขนาดนั้นแต่ผมไม่ตุยไงล่ะมาดิ โดดไหม ไม่โดดผมโดด โอเคสวย วายแล้วแม่นอย่าตุยนะสวยเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว ไม่โดดผมโดดครับ ไปแล้วใครจะอยู่นี่เปลี่ยนมาก็โดนครับ บัฟเขาให้โอ้โหยังแรงเหมือนเดิมนี่ขนาดหมดบัฟแล้วนะ อุ้ยกดการ์ดเลยเพื่อน เฮ้ย อ่าไม่เปลี่ยนด้วยท้าทายอำนาจบารมี โกเทนคูดผมยาวขั้นสามไซยะสาม ท้าทายอำนาจบารมีบุญบารมีของเรา ผมบอกแล้วว่ามันแรงโกเทนคูดน่ะ โกเทนโกเทนคูดมันหมด buff เลยยังทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยผมลืมไอ้ buff feature พี วี พี อ่ะ ผมไม่ ผมจำไม่ได้ว่ามันหมดแล้วหรือยัง ไม่โจมตีหรอ ไม่โจมตีหรอไม่โจมตีหรอโดนนะโดน flow step สเต็ปเลื่อนโอ้โหมันแรง มันแรงนะเนี่ย เข้าใจอยู่ว่ามี buff feature แต่มันก็ สี่ดาวมันก็ไม่น่าแรงขนาดนี้ป่ะ ดูดิ โอ้โห หายไปเลย ภายในแบบไม่กี่ใบการ์ด โดนผมยัดดีแล้วการ์ดฟ้าผมเต็มไม้เต็มมือไม่กดนะผมบอกไว้ก่อนเพราะว่า ยังไง common sense อยู่แล้วต้องจั่วการ์ดฟ้าแน่นอนถ้าผมกด main นั่นแหละครับผม แล้วเขาดาวเป็นหมัดไงแล้วเรากด blast ดีนะที่เรามี blast แล้วทำไมเราไม่กดการ์ดฟ้าไปเลยไอ้บ้าเอ้ย เมื่อแต่หัวโอ้โหแต่โดนไปสิบสามล้านก็ถือว่าเยอะมากๆอะไรอะไรทำอะไรมา บุ๋มเอาเลยอีกแล้วผมบอกเลยนะถ้าเกิดว่าการ์ดเขียวเราฮิวเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ perfect มากโอ้โหแล้ว โอ้โหทำไมเราการ์ดจั่วเร็วขนาดนี้ โอ้โหแล้วผมไม่อยากจะคิดสภาพถ้าเราเอาฮังเหลืองมาเล่นน่ะ ฮังเหลืองที่มันแบบเร่งจั่วการ์ดเร็วอะทุกคน โอ้โหไม่จั่วกันทั้งปีเลยเหรอ โอ้โหเท่จัด ทุกคนดูดิ
やりました。
โอ้โหโคตรเท่ ผมบอกเลยนะทุกคนแอนิเมชันอะ เมื่อกี้คือแบบ เราเห็นแต่ใน preview มาไงแล้วพอมาเห็นในจอจริง จอโอ้แล้วผมได้ไงผมได้ combo คือแบบพอมาเห็นในจอจริงแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบ แบบ ภาพสีแสงสวยมาก ผมแบบยอมเลยอ้าวแล้วกดการ์ดหมัดไม่โดนกดการ์ด blast โดนโอ้ แทนที่จะได้ลูกแก้วโดนอีกแล้วครับผมนะครับโดนอีกแล้ว โดนกันไม่หยุด โอเคดอกโมผมเกือบกดเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้โอ้ย เปลี่ยนมาดิ เปลี่ยนมาดิเปลี่ยนมาดิ นี่ไงเปลี่ยนมาให้โดนนะเปลี่ยนมาให้โดนอัดอะ ไปก่อนครับครึ่งหลอดแล้วก็ โดนใช้ไปแล้วนะดิสลับอืมสวยไอ้โกลเด้นคูนี่มันชอบทำลายการ์ดที่ผมจะกดจริงๆเลยวะ เฮ้ย โอ้โหแล้วมีการ์ดมาพอดีไอ้บ้าโดนเดนคูดโอ้ยแล้วผมแทบไม่ได้ได้ยังไงอะ เกม ผมเลื่อนไปแล้วผมกดแท็บด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้มันนึกคึ้มอะไรมัน มันแบบว่ามันหน่วงผมก็เลยงงๆนิดนึง อะไรวะ แล้วผมแดบโชว์ไปหนึ่งทีแท็บเบาๆแล้ว แล้วผมปัดผมปัดแล้วผมหลบ สวยครับผมโอ้โหแล้วมันจะมาทำลายการ์ดฟ้าผมทำไม โคตรแรงโคตรแรงโกลเด้นคูด หมัดใบเดียวไปแล้วสองใบก็คือ อันแล้วก็ไปสิครับรออะไรล่ะไป นี่เท้าเอลบอกว่านายไม่รอดแน่บิสโกฮัง นี่ โอ้ผมบอกเลยตัว โอ้โห ถ้าได้นะผมรอดู damage เป็นสิบล้านเลย เฮ้ยใจเย็น มาหลบอะไรล่ะโลกก็ดีเพื่อนโลกใช่ไหมล่ะ อะไรครับไม่ใช่อย่างนี้ โอ้โห โอ้โหมันไม่ได้ว่ะมันยังไงก็ต้องโดนเคาน์เตอร์นะ สวยโอ้ผมลืมไป ผมลืมไปว่าฝั่งของถ้าเกิดว่ายังเป็นแท็กสวิตอยู่อ่ะเออแล้วก็ในฝั่งของทรังเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแท็กสวิตนะในฝั่งของทรังอ่ะจะไม่มีเกาะกันบลาสเวลาแบบกดการ์ดหมัดพุ่งเข้าไปนะทุกคน ต้องรอให้เราแบบว่าซักซักเซชันขึ้นมาก่อนเราถึงจะ ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เกาะการบลัส กับการ์ดหมัดนั่นเองนะอุ้ยทำไมแอนิเมชันนี้ก็เท่นะเนี่ยโกฮังมารับไว้เลยเหรอดูดิโอ้มันเห็นพื้นแบบเต็มตาแบบเต็มตาโอ้โหผมชอบมากขยี้ตาย อีกกี่ทีก็ไม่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  ผมสวยสวยเกินไม่มีคำบรรยาย มาลั่นกันต่อเกมถัดมาครับผมเกมโอ้โหเจอแฟนพันธุ์แท้โบลี่บอยว่ะ แล้วผมหลบได้ perfect แบบไม่มีเอฟเฟกต์นะผมก็มีคอมเมนต์มาถามผมอยู่เรื่อยๆนะว่าการหลบ Perfect Vanish คืออะไรและการหลบ Perfect Vanish แบบไม่มีเอฟเฟกต์คืออะไร คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการอธิบาย Perfect Vanish ของ โอเคเปลี่ยนสวยการอธิบาย Perfect Vanish เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะทุกคน อ่ะสมัยใหม่ ผมเข้าใจนะว่ามันมีเอฟเฟกต์รอบๆตัวให้ที่มันแบบเป็นเอฟเฟกต์แบบรอบๆตัวทุกคนมันจะทำให้แบบเราเดาได้ง่ายว่าเราหลบ Perfect Vanish จริงๆ แต่ทีเนี้ย การที่เราหลบแล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์ Perfect Vanish เนี่ยมันจะเป็นการคุ้นชินของผู้เล่นเก่าซะมากกว่านะครับผมเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย การหลบ Perfect Vanish เนี่ยมันต้องรู้ได้ด้วยตัวเองนะไม่มีเอฟเฟกต์บอกเหมือนสมัยนี้นะทุกคนแบบไอออร่าขาวๆเดี๋ยวถ้าผมหลบได้เดี๋ยวผมจะบอกว่านี่คือ Perfect Vanish นะและทุกคนก็ลองแบบว่า กอย้อนกลับไปดูนะว่ามันหลบ Perfect Vanish ยังไง และสวยดิครับผมผมเปลี่ยนมาสวยไงถึงแม้จะเปลี่ยนไม่ทันแต่เปลี่ยนมาสวยอยู่ มาครับ อุ้ยแล้วไอ้นี่เราขึ้นมาเลยครับผมสำหรับ Unique Gauge ของเจ้าโกฮัง เอ้ยเออเมื่อกี้ไงเมื่อกี้ไงทุกคนย้อนกลับไปดูย้อนกลับไปดู Perfect Vanish นั่นน่ะอันนั้นน่ะ มันจะมีออร่าขาวๆรอบตัว นี่เดี๋ยว เดี๋ยว เอาผมปัดหลบแล้วมันไม่หลบเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันหลบ Perfect Vanish แบบไม่ไม่มีเอฟเฟกต์เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนแต่โกตินคูดเราไม่รอดแล้วตอนนี้ไปแล้วไปสู่นภาลัยแล้วโดนโดนอัดกำแพงกำแพงกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบว่างงงมึนๆเอ้ยอะไรครับรู้นะ รู้นะ จะแถบผมมาตลอดก็ไม่ได้หรอกเพื่อน อ่าโอเค <laughs> เราได้เฉยเลย เมื่อกี้โคตรเสียว เราห้ามเปลี่ยนไปที่โกฮังเด็ดขาดไม่งั้นเราจะโดนสีเขียวเปลี่ยนมาเล่นงานแน่ๆเพราะฉะนั้นเราก็ไปอย่างนี้ของเราไปก่อนเรื่อยๆนะครับผม Perfect Vanish แบบไม่มีเอฟเฟกต์หรอ ผมจะอธิบายยังไงดีวะ คือเขาก็แบบหลากหลายคนนะ ที่อยากให้ผมทำคลิปแยกไปเลยเรื่อง Perfect Vanish เนี่ย แต่มันทำยากจริงๆทุกคน แล้วก็มันจะมีแบบว่าคนทำ เขาเรียกว่าอะไร คนทำไว้แล้วนะ เรื่องแบบ Perfect Vanish เรื่องการหลบการสเต็ปอะไรเงี้ย ผมว่ามีคนทำนะ ช่องอื่นที่เป็นช่องไทยเนี่ย มีคนทำนะผมว่า โดยส่วนตัวแล้วผมเนี่ยอธิบายไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะครับผม อ้าว อ้าว โดนดิ แบบนี้โดนดิ อุ้ย บลัสไปเดียวครับผม ตัวเก่าก็ ไปนอนกองกับพื้นและโดนดิครับแบบนี้ ได้ปิดจบสวยหรือเปล่า ออกไหมเพื่อน ไม่ออกครับผมแบบนี้ มี แอล เอฟ ให้ดูการราคาแบบนี้
トランクス、はい、ません。帰って修行の続きでもするか。はい、よろしくお願いします。
ทุกคนผมมาพูดแบบความเป็นจริงเลยนะแบบตามตรงเลย
今の俺なら誰にも負ける気がしない。
คือ ถ้าจบแบบแบบ
やるか。
โกฮังตุยอะเท่กว่าเยอะ เท่กว่าเป็นแบบเป็นเป็นโขอะเท่เป็นโขอะเท่เป็นเข่งอะคือมันเท่กว่ากันเยอะเลยนะทุกคนมันก็ไม่ได้กว่ากันเยอะอะแต่คือถ้า แอล เอฟ มันก็เท่นะแต่แต่ผมมองว่าผมชอบซีนที่มันแบบของทั้งแบบร้องไห้แล้วกอดร่างของร่างของโกฮังที่แบบมาแบบปกป้องทังไว้แบบผู้มีพระคุณน่ะมาครับสวยได้อีกใบแล้วก็สลับเป็นในส่วนของโกฮังซุปเปอร์ไซย่าได้แล้วก็ยัดการ์ดฟ้าไปไม่เปลี่ยนแบบนี้โดนครับผมโดนผมเต็มเต็มโอ้โหหายไปเลยสี่ล้านเจ็ดใจเย็นก่อนเพื่อนนี่นี่นี่ถ้าเตะเดิมหรือเปล่าโอ้โหแรงโอ้โหแล้วโอ้โหเขาไม่เปลี่ยนอ่ะผมเขาไม่เปลี่ยนอ่ะผมนึกว่าเขาจะเปลี่ยนที่ดอกคอมโบเมื่อกี้ผมปล่อย Succession เลยดีไหมวะยังก่อนอืมบลัสไปมาเลยครับเสิร์ฟผมมาเยอะๆโดดดิโอ้โหไม่โดดเป็นไปได้อย่างไรสวยครับสวยครับแล้วแบบนี้แล้วแบบนี้ใครจะอยู่ใครจะไปโอ้โหมันมันยอมมันยอมเลยเหรอวะมันยอมเสียเกรดเลยเหรอวะมันไม่กลัวอะไรชิงรัดผมหรอจริงเหรอมันไม่กลัวจริงเหรอมันไม่กลัวจริงๆหรือโอ้ยตอนนี้ภูมิแพ้แทบจะไม่ไหวแล้วมานี่มาครับอาจารย์อาจารย์ของทรังมีต้านโคเวอร์เชนนะทุกคนจากกายเขียวชิวๆไป ไปครับ เราเปลี่ยนผิด ผิดสีมาก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรามีการ์ดเขียวจากทรัง โอ้โห แล้วจั่วการ์ดอะไรไม่จั่วจากการ์ดฟ้า แล้วตุยเลยไหม โอ้โห ก็นิดเดียว ก็นิดเดียว เนี่ย Perfect วันนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน มันจะมีเอฟเฟกต์ยาวๆใหญ่ๆ แบบระเบิดขาวๆรอบตัวเมื่อกี้ทุกคนลองกองเอาไปดู สวย มาดิ Succession นายเกิดก่อนเราเลย เดี๋ยวเราจะไม่เกิดนะ เพราะว่าเราอยากจบแบบว่าจบแบบโกฮังกับทรังคู่กันอ่ะ อืมๆ ได้ไหมล่ะ อยากเห็นโกฮังกับทรังจบคู่กันอ่ะ อืมๆ ฉากมันเท่เหลือเกินวะ โอ้โห แล้วแบบนี้ผมโดน ผมโดน Blast Armor แน่นอนนะผมร้อยเปอร์ แบบนี้โดนร้อยครับ อุ้ย ถ้าถามผมเนี่ย มันก็อึดนะ มาดิ อ่ะ สวยครับ แบบนี้ แบบนี้ได้ยัดการ์ดฟ้าดูท่าจบอีกรอบหนึ่ง โอ้โห กำลังจะง้างต่อยลูกศิษย์เลยนะ ดูดิ อ่ะ
くなったな、トランクス。
อ๋อ ยืนยืนคู่กัน
ご飯さんのおかげですよ。これからも修行をつけてください。
เกมต่อมา เกมต่ามอ เกมต่อมา
加減はなしだ。
เอาอีกแล้วเจอโบลี่อีกแล้วเหรอ โอ้โห ทำไมมันหน่วงจังวะ สวยครับ Perfect Vanish แล้วมัน
俺が行く。
สวยครับ โอ้โห ไอ้โกเดนคูดมันจะชอบทำลายจริงๆเลยการ์ดที่ผมอยากจะกดเนี่ย พอกดแล้วมันก็เสียจังหวะ มันก็ไปทำลาย เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำลายจังหวะเรา แล้วมันก็แบบไม่เอาแบบไปไปกดการ์ดเขียวแทนอะ แล้วงงแทนที่เราได้ Perfect Vanish
任せてください。
โอ้โห แล้วเขาหลบสวย หลบสวย ที่ผมจะพูดก็คือเมื่อกี้คือแบบ มันควรที่จะเป็นจังหวะของเราแล้วอะ แต่เรียบร้อย โรงเรียนจีน อุ้ย เบาจังวะ ทำไมมันเบาจังวะ ทุกคน มันควรแรงดิ สวยครับ
テンクス。
มานี่ เขาเปลี่ยนเหลืองแน่นอนร้อยเปอร์แบบนี้ เราก็ต้องตั้งครบรอไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่โกจิต้าจะได้ไม่ต้องมาแดบใส่หน้าเรา <laughs> แต่เป็นโกฮังแคน โกฮังบีส ได้นะ เปิดไปเยอะอยู่นะผมอะ Legend Festival เนี้ย ผมบอกเลยผมหมดเพชรไปเยอะมากๆใน Legend Festival เนี้ย ทั้งแบบเพชรที่ผมถลุงมาจาก story ทั้งทุกอย่างอะ อีเวนต์อะไรผมถลุงหมด แต่ผมไม่ได้ไงก็แล้วยังไง มาได้ตอนนี้ ตอนนี้เพชรก็ล่อยหล่อจริงๆแล้ว ต้องวางแผนอนาคตดีๆนะสำหรับสายแบบไม่อยากเติมแล้วแบบเรา เพราะว่าไอ้โทชิมันให้การเติมของเรามันเป็นการไม่คุ้มเลย โอ้สวย สวย เอ้าสวย ผมนึกว่าผมจะพลาดแล้ว แต่ว่าเขาพลาดเนี่ย เขาไม่ เขาไม่ได้พลาดหรอก เขาจะเปลี่ยนตัวไง สวย เดี๋ยวเราจะโดนทำลายการ์ดหรือเปล่า โอเค ผมยัดเลย ให้เขาใช้เอฟเฟกต์การทำลายการ์ดอันแรกของเขาไปก่อนเลยนะ อะไรอ่ะ
めちゃくちゃ強いだろ。
มาครับทุกคนเกมสุดท้ายของผมในวันนี้นะ ก็อาจจะไม่ได้เจอทีม meta ขนาดนั้น แต่ผมมองว่าเจ้าโกฮังและเจ้าทรังแท็กสวิตตัวนี้ตัวแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะแรงดี art สวย แอนิเมชันเท่ ลงดินแบบเป็นทางการ อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าลงดินอย่างเป็นทางการแทบจะได้นะ แต่ลงดินแบบแอนิเมชันไม่ได้ลงดินแบบว่าตอนกำลังแบบว่าเล่นอยู่นะครับผม ก็ตอนเล่นอยู่ก็ยังลอยนะ แต่ว่าแอนิเมชันเนี่ยลงดินได้สักทีนะ มีแอนิเมชันลงทิน ลงทินอะไร ลงดิน มันจะพูด โดดไหมล่ะ โดดแบบนี้ก็เสร็จโจนี่ครับ เปลี่ยนมาดีเพื่อน เสียอย่างเดียวนะ ที่เวลาสลับแบบระหว่างทั้งไปโกฮังและโกฮังมาทั้งเนี่ย ไม่ได้ โอ้ ผมลืมอีกแล้วทุกคน โอ้ my god ผมลืมอีกแล้ววะ อะไรวะ ลืมตลอดเลยว่าฝั่งนี้มันก่อนที่ยังยังไม่ไม่ succession เนี่ยมันมันไม่มีนะ ต้านโคบแบบ เอ้ย ไม่ใช่ต้านโคบ ต้านกรอบป้องกันบลาสอะมาครับ แล้วผมเปลี่ยนถูกเนี่ยแบบนี้ก็ยัดการ์ดฟ้าไปเลย stun ทีวะ จะได้ reset หน่อย โอ้ผมไม่ stun ว่ะเว้ยเดี๋ยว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 สวยครับ สวยครับ ดีนะ cancel ทัน โอ้โห เมื่อกี้เกือบแย่ เกือบแย่ ผมเกือบแย่ ไม่มีต้านโคบด้วยดีนะเขาไม่มา ไม่มีต้านโคบด้วยดีนะเขาไม่มา สวยครับ ผมรู้ทัน ผมรู้เหลี่ยม ผมรู้ทรง ผมรู้แก้ว ยังไงต้องเปลี่ยนสีฟ้า ผมรู้ครับ ตีไม่เข้าเลยวะทำไมมันถึกจังวะ ขอบลาสเยอะๆสวยทั้งสวย สวยครับ สวยครับ ขอบลาสเยอะๆ สวย สวย แล้วเราได้ไงได้คอมโบ คอมจ่อย ดีจ่อยสันสิว เขาไม่ได้สปอนนะทุกคน แต่ชอบพูดไง รีจ่อยสันสิว โอ้ my god ผมบอกเลยว่าผมโดนเต็มๆนะ แต่มันไม่แรงเลยว่ะ โอเค
任せてください。
สวย โอเค ไม่รอแบบนี้ก็เรียบร้อย โรงเรียนจีน โรงเรียนเจ๊ก โรงเรียนจีน โรงเรียนเจ๊ก โอ้ไม่เปล่า โอเคครับผม <laughs> ก็ฝากลูกศิษย์กับอาจารย์ไว้เพียงเท่านี้จริงๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว see you.
やりましたね、ゴーハンさん。ああ、トランクスもよく頑張った。